สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender ณตอนนี้เนี่ย map อัปเดตแล้วนะครับ และแน่นอนว่าในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตใหม่ รวมถึงจะมาแจกโค้ดใหม่ อันน้อยนิดด้วยนะครับ อัปเดตโคตรใหญ่ แต่โค้ดโคตรน้อยเลยนะฮะ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EZCRY Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะสรุปครับเหมือนเดิมครับ รู้มือกันอยู่ เราจะมาแจกโค้ดใหม่ก่อนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือโค้ดใหม่นะครับ โค้ดชื่อว่า Summer Time นั่นเองนะฮะ เมื่อเรา redeem ไปแล้วนะครับ เราจะได้เพชรมาประมาณ แปดร้อย เพชรนั่นเอง โค้ดโคตรน้อยของจริงนะฮะ และมีแค่โค้ดเดียวด้วยนะคุณผู้ชม แจกน้อยจัดเลยนะ ช่างมันละกันนะครับ มาดูอัปเดตใหม่ดีกว่า รอบนี้เนี่ยจะมี unit ใหม่ ถูกเพิ่มเข้ามาในตู้ standard นั่นเองนะนี่เลยครับ ตู้นี้นะตอนนี้นะครับจะมีตัวใหม่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะฮะ มีตัวลับใหม่ หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมี mythic ใหม่ สาม ตัวนะครับ มีตัวปั๊มเงินด้วย เป็นตัวปั๊มเงินที่น่าจะตัวปั๊มเงิน meta ใหม่เลยนะฮะ ก็จะมาอยู่ในตู้ standard ตู้นี้ มีตัว Legendary ตัวใหม่ด้วย หนึ่ง ตัวนะฮะ แนะนำว่าตู้นี้เนี่ยตัวเงินเราควรสุ่ม ตัวลับใหม่ก็ควรสุ่มนะครับ เพราะว่าตีไฮบริดได้ด้วยนั่นเองนะฮะอ่านต่อดีกว่าครับ รอบนี้นะครับจะมี story mode ใหม่นั่นเองนะ ก็คือมี map ใหม่ใน story นั่นเองนะครับ map ใหม่ใน story นะครับจะชื่อว่า Crystal Cave นั่นเองนะครับ เป็นถ้ำคริสตัลนั่นเอง ในด่านนี้เนี่ยเราก็จะ drop มาเป็นอาหารชิ้นนี้ mana crystal นั่นเองนะครับ แล้วจะมี หก chapter เหมือนเดิม มี Infinite Mode หนึ่ง ด่านเหมือนเดิม ประมาณนี้นะฮะ ใครจะฟาร์มเพชรเพิ่มก็สามารถลง story ใหม่อันนี้ได้เลยนะครับตามนั้นเลยนะ ต่อไปสิ่งที่เพิ่มใหม่มาอีกอย่างที่โคตรน่าสนใจ และเป็นโหมดใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือโหมดนี้ Hall of Mirror นั่นเองนะครับ โหมดนี้เนี่ยจะมี สี่ ระดับความยาก และเป็นโหมดที่เราจะต้องเอาชีวิตรอด สามสิบ นาที การที่เราเล่นโหมดนี้เราจะได้ reward ต่อ phase นะครับ ไม่ใช่ต่อ wave นะ และโหมดนี้เล่นได้สูงสุดถึง สิบ คนด้วยกันนะฮะ หมายความว่าโหมดนี้มันยากนั่นเองนะครับ และก็จะมีการ drop Exclusive Item ด้วย พวกของพิเศษต่างๆ นานา โคตรเยอะนะครับ แล้วมาอ่านตรงนี้ต่อครับ มี Exclusive Wish Banner หมายความว่ามี Banner Exclusive อัปเดตเข้ามานั่นเองนะฮะ มี สี่ ตัวละคร Exclusive นี่ชื่อตัวละครก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ การที่เราจะสุ่มตู้นี้ได้ เราจะต้องใช้สกุลเงินใหม่ ชื่อว่า Wish Wish เนี่ยเราจะได้จากโหมดใหม่นั่นเองนะ เดี๋ยวเริ่มพาไปดูจากโหมดใหม่ละกันนะครับ นี่คือโหมดใหม่ครับคุณผู้ชม จะตั้งอยู่ตรงกลางระหว่าง Leaderboard และ Raid นั่นเองนะครับ เดินเข้ามาได้เลยนะฮะ แบบหล่อเท่ เข้ามาดูซิ นี่เลยครับระดับความยากเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Easy Normal Hard และ Nightmare นั่นเองนะครับ Easy เนี่ยเราก็จะได้ของประมาณนี้ Magic Mirror นะฮะ Gem แล้วก็ Jester Hat นะครับ Magic Mirror เนี่ยหรือว่ากระจกนะครับใช้ในการ Evo ตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้ gem ด้วยนะครับเมื่อเราเล่นจบตั้งแต่ Easy Normal และ Hard นะครับจะได้ของ drop เหมือนกันเลยนะครับประมาณนี้ แต่ว่า Nightmare เนี่ยเราจะ drop มาเป็นอันนี้ด้วยครับ Wish หรือว่าดาว Exclusive นั่นเองนะครับ ดาวอันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ในการสุ่มตู้แบนเนอร์ Exclusive หรือว่าตู้น้ำพุใหม่นั่นเองนะครับ โอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ What the hell โอกาส drop โคตรน้อยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และขอบอกไว้เลยนะครับว่าโหมดนี้โคตรยาก เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปตอนที่ผมเล่นในไลฟ์สดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันยากขนาดไหนนะครับ มอนออกมาหลายทางมากๆนะครับคุณผู้ชม และแนะนำเลยว่าเล่นหลายคนจะดีที่สุดนะครับ เราต้องวางให้คุ้มๆนะครับ เนี่ยวางตรงกลางๆเอาก็ได้ มันจะได้ตีสองฝั่งกันพลาด มีโกโจก็ไหวละ ใช่ มีโกโจก็ไหว จะว่าตายอีเวนต์ใหม่นานมาก ใช่ครับ สามสิบนาทีอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์ใหม่ต้องแบบเล่นกันนานนิดนึง อ่านี่ มันจะมีมาเก้าเส้นนะครับ แต่ว่าจริงๆมันแค่แปดเส้นนะ มันจะมีเก้าเส้น มีเก้าทางนะครับ แต่ก็เส้นทางเก้าเนี่ยมันจะไม่โผล่ออกมาก็แค่นั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นั่นแหละ เก้า แต่เอ้ย ได้เพชรห้าร้อยห้าสิบเลยนะ เพชรได้เยอะมากเลยนะคุณผู้ชม เมื่อเราเล่น Nightmare นะครับ อย่างที่ได้บอกไปมีโอกาส drop มันเป็น wish wish ใช้ในการสุ่มตู้แบนเนอร์ใหม่ ตู้แบนเนอร์ใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ระหว่าง Play และ Summon นั่นเองนะ Exclusive Wish นะครับ Wish เนี่ยวิธีการหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากการลงโหมด Nightmare ในโหมดใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือการเติม Robux นั่นเองนะฮะ สองร้อยสี่สิบเก้า Robux จะได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห โคตรแพง แล้วก็เหมือนว่าการสุ่มตู้นี้นะครับ น้ำยาเนี่ยจะไม่มีผลนะครับ เพราะว่าไม่มีน้ำยาให้กด น่าจะไม่มีผลแหละ อันนี้ขอเดาแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีให้ซื้อนะครับ แต่ว่า Shiny Hunter เนี่ยน่าจะมีผลนะ เพราะว่ามันมีให้ซื้อตรงนี้นะครับ การเปิดหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้วิสหนึ่งอันนะครับ สิบครั้งก็สิบอันนะ ไม่มีการลดแต่อย่างใดนะคุณผู้ชม แดกเงินสุดๆนะครับ ตู้นี้โอกาสในการออกนะครับ ก็ประมาณนี้เลย Legion Veteran เออใช่ปะวะ ชื่อนี้ปะวะ
Veteran.
เจ็ดสิบเก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ Legion Assassin ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Legion Commander ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ Shadow Dragon ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอ้โห Rate โคตรน้อย แล้วมันหายากมากๆด้วยนะครับคุณผู้ชม ผมจะบอกว่าผมได้ลองใช้ สอง ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มี skill กด ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ skill กดนะครับเป็น buff นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เมื่อกดไปแล้วเนี่ยเอ่อ unit ในระยะของตัวนี้ในระยะ skill นะ ก็จะได้ buff เพิ่มระยะนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถวางได้สูงสุด สาม ตัว สามารถทำ buff วนได้นะครับ วนแบบไม่มีสิ้นสุดเลย ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว buff เหมือนกันนะ วางได้สูงสุด สาม ตัวทำ buff วนได้เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น buff cri นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเรียก summon ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่มี buff สอง buff ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า buff อะไรนะฮะ แต่ว่ามี skill กดเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าตู้นี้เนี่ยตัวทั้งหลายแหล่เป็นตัวระดับใหม่คือระดับ Exclusive และเป็นตัว buff นะฮะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าตู้นี้เนี่ยจะโดนเอาออกในอัปเดตไหนหรือเปล่า เพราะขึ้นชื่อว่า Exclusive อะนะ ไม่แน่นะ อาจจะโดนเอาออกนะครับในอัปเดตนู่นนะนะ เป็นไปได้สูงนะครับ นี่คือผมก็จัดการใช้ Robux ในการซื้อมาแล้วนะครับ นี่เลย cosmetic โคตรเท่เลยนะครับ เท่ทั้ง สอง ตัวเลย และ สอง ตัวนี้นะครับสามารถ trade ได้เลยนั่นเองนะครับ คือถ้าสุ่มมาได้แล้วเนี่ยสามารถ trade ได้ เกือบลืมบอก ผมจะบอกคุณผู้ชมว่า wish เนี่ยหรือว่าดาวอันนี้นะครับสามารถ trade ได้นั่นเองนะครับ โอ้โห ตบมือเลย trade ได้นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถหาซื้อใน trading ได้นะครับของทุกอย่าง ถ้าใครมีเพชรก็สามารถไปลุยที่ trading ได้เลย ไม่ต้องมาลงไอโหมดนี้ มันยากมากจริงๆนะฮะคุณผู้ชม ยากจริง เหมือนจะยังไม่หมดนะครับสำหรับอัปเดตใหม่มาอ่านกันต่อดีกว่านะครับใน update log นี่เลยครับ จะมีการปรับ balance ต่างๆนะครับ นั่นก็คือเพิ่มดาวแสงเข้ามานะครับ แล้วก็ buff นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เรามาดูของ EVO ใหม่กันดีกว่านะครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้อะไรในการ EVO ตัวละครบ้าง นี่ครับ การ EVO ของใหม่ๆนะครับ เราจะต้องใช้ดาวแสงนะฮะ ซึ่งดาวแสงเนี่ยกรอบมันเป็นสีรุ้ง หมายความว่ามันหายากนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องใช้ Magic Mirror ด้วยนะครับ กระจกอันนี้เนี่ยก็จะหาได้จากโหมดใหม่นั่นแหละนะครับคุณผู้ชม หาค่อนข้างง่าย หาไม่ยาก แล้วก็สามารถ trade ได้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ถือว่าข้อมูลครบถ้วนมากๆแล้วนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้ว เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวพี่จะไปอ่านนะครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ ใช่ครับ ไปละ จู้บ๊ายบายไปแล้วครับ